ลองมาครับลองนี่เรื่องไหน มานบ่ ตัวให้เห็นไหม พอบ่ ลองมาครับ ยกม่องกับแง่เขาฟังผีวัดครับ สิว่าแนวไหน แง่ทิศฟังผีนะครับฟังหุ่นโนไปเลยมอง แดดครับวันนี้เช้านี่แดดแห้ง มีตัวให้ชมบ่ครับ ลุ่นกันบ่ พอยักโตบ่เบิ่งส่ง ผู้เป็นตะไดแท้ครับ ผมส่งมองอะ เอาลุ่นกันครับลุ่นกัน มาให้มันมันดอกของเนี่ยนี่ ตกมองบ่งามมึงเพื่อกระตือคือกัน ว่านี่กับบูมองเบายิดครับตัวทอคนนี่ครับทอเบายิดนี่หูมันใหญ่แห้งบ่เดี๋ยวเบิ่งอยู่ บ่สิทายเบิ่งอยู่ครับหูใหญ่แห้ง ปลาบึกคือครับ ใหญ่รุ่นเศร้า เศร้าขึ้นละผมว่า หูมันใหญ่แห้ง เป็นโยนครับเป็นโยนเป็นโยน มันฝาแล้วครับนี่ เนียนบ่หันละ ถือไก่มันสมานสิบ่ค่อยพันครับ ใช่ล่ะ รุดแต่ละอือครับ งึบเหรอครับมัน มันอยู่แล้วขึ้นมา ใส่บู
ว่าเห็นลงคลิปเหมือนมีปลา
ผมลง YouTube ครับ
บ่เห็นเสือ
YouTube YouTube หยึบแห้งใหญ่ครับผมว่า ขาดไปอีกแล้วบ่ผมว่า ยุบบ่ครับ ตรงไงอ่ะ บ่อยู่ครับคิดว่า อยู่แถวนี้ เครื่องไงบ่ ฮึฮึ ฮึ นี่แหละครับ อยู่บ่อยู่ครับ มันยุบอยู่ พอแล้วครับพอแล้ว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  ตึกเลยครับบางหันนี่ อู้ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่อู้ดันมองเบาอิดครับตึงๆเลย อู้อยู่บ่เนาะครับ อู้ ย่านเตบ่อยู่ครับใหญ่แห้ง อู้ขาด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 ครับขาดขาดขาด เดี๋ยวมาตัวหนึ่งครับนี่ ขาดแท้ครับเบาอิดมองเขาอีขาดอู้ขาดขาดขาดครับขาดขาดขาด ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ยมาดันลงครับเถอะครับ อ๋อขาดขาดขาดครับขาดขาด โอ้บ่อยู่หรอกผมวะย่านบ่อยู่อยู่ครับ อ๋อ ครับโจกไงครับประโจกไง อุ้ยมันก็ดันแห้งเลยครับคุณ อุ้ย เออมันสิขาดครับ ดันแห้งครับอุ้ยดันบักแห้งไปโจกตัวนี้ผมว่าเป็นปลาเป็นสิบโลครับ โอ้ย ของสักแปดครับ กับบ่ใหญ่นี่แหละครับรุ่นสองสามโลนี่ ก็สิดันแห้งเถอะ โอ้ย โหดเถอะ ดันจนมองสิขาดนู่น โอ้ยดันแห้งครับดันแห้งดันแห้ง ดันแต่โดนๆผมครับ บ่เขาซก มาซ่อนครับซ่อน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  ซ่อนครับซ่อนซ่อนโอ้โห ขาดขาดครับขาดแล้วครับโอ้ย โอ้ยเกือบบ่ได้เกือบบ่ได้ครับ โอ้ย ตายละ โอ้ย โอ้ย ดันมองไปจนจูบครับ โคตรแห้ง จูบปวบปวบเลย ถ้ามันรุดไปสิว่าตัวละสิบโลคนเดียว ดันแห้งเลย <laughs> นี่ยังเห็นตัวอยู่สามโลอยู่นะครับ โอ้ย ลงเป็นไงแห้ง จูบแห้งไหม <coughs> โอ้ย บ่าวอีตกมองเที่ยวนี้ตก ออกมาฟังผีพดครับ มันจะขอไปฟังคุณเนี่ยกินโน่นหาตั้มเนี่ยครับ ทำไมครับรอบหนาวไหมโอ้ย ประโจกแล้วครับเห็นประโจกแล้ว น้ำแห้งกับประโจกก็มาครับ ว่านนี่นะมันดันแห้งครับเนี่ย เนียบม่องสองเถื่อครับ เนียบปลอมสองเถื่อ มาเบิ่งหูบักใหญ่เลยครับ โอ้ ครับเลยครับอู้ไม่ครับไม่อีกครับไม่อีกแล้วซ่อนครับซ่อนซ่อน อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว รุดบ่รุดบ่ อู้กระจากเลยครับอู้รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว อ้าวอีกแล้วครับ อู้ย มาครับมาแล้วมาแล้ว แล้วครับแล้วครับ ตัวที่สามครับตัวที่สาม อู้ อันนั้นที่ยังครับ โอ้วันสิบยูครับ อู้ตาย หมานครับรอบนี้หมานครับสามตัวแล้วครับ ตกว่องจีได้ไล่บัตรจีได้ครับ โอ้ย มันเพมันมันของแก้วนี่ ตกมองคือแห้งว่าอิดว่าจีเบาซะ ตกมอง หุ่มมาเม็นนี่ยังครับเพราะจำจอมนี่ ยังมีปลาถือกอยู่ โอ้ย บัดถือรอบนะครับมันมันสิขึ้นครับปลามันขึ้นพอดีรอบนี้ มันตัวงามนี่แห้งสิเป็นตะไดพวกนี้ครับ อืม เอาสามตัวแล้วครับ มนับประจอกหน่อย <laughs> ปลาขึ้นครับตัวนี้พอน้ำมันขึ้นแห้ง ตอนนี้ตกบ้องกับหุ่มสกันโพโลครับ หุ่มใส่เพราะอาเจาะนี่ กลางมูลสีมองตก มองมองงามครับรอบนี้ ยังมีปลาครับ ตกงามมีซ้ำไหน หรือตกงามจะบ่ถือบ่เหรอ เฮ้ยก็ยังคือว่านี่สิมีอยู่เลยครับ คิดในใจดอกว่า มีสามมีสี่บ่ครับ สามตัวล่ะ อ้ ปลามันจะหลุดครับปลาโจกนะ มันดันมองแห้งมันจะหลุด เพราะ <laughs> เป็นนักๆครับ ปลามันสิหลุดครับมันได้แห้ง มันสิหลุดแล้วล่ะครับมันบ่เข้ามันบ่เข้าเผาไหม มันบ่เข้าเผาบ่าวอิด เอ้าสามตัวอยู่ครับ มันยุกมันยักอีกบ่ครับช่วงปลายก็ได้ห้าแรงปลาย อุ้ยยังครับนี่เออ ปลาครับปลาปลาปลามีครับมีตัวซีครับมีตัวซี ยุบยุบแล้วครับยุบยุบนั่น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  นั่นอุ้ยมันถึงจังหวะมันครับเดียวนี่ โอ้ใส่นอครับนอ ยุบยุบอยู่ดิครับยุบยุบอยู่ดิ โอ้ย อยู่ครับอยู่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 ครับอยู่นี่ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ตัวซีครับนี่ อู้เอาให้ครับวันนี้ เออ ก็สั่นๆความมีแล้วครับ ตัวซีเสยครับ มันหมานครับหมานโอ้ มันไผมันมันครับตกมองกี่ละลายครับ อุ้ยจัดไปสี่ตัวครับรอบนี้ ท่านดับปลาหน่อยนั่นก็เป็นหาเลยครับรอบนี้ มันหมานครับมันหมาน เฮ้ยครับนวลจันทร์ครับนี่นวลจันทร์ มันหมานครับ สัตว์ไปสี่ตัวเบาๆครับ หาตัวก็ประจกหน่อยครับ มันหมานครับรอบนี้ ตกมองคือแห้งเบาอิดรอบนี้ <laughs> ตกมองจอมๆครับ โค้งจอมๆมาถือกครับเอ้ามันไผมันมันของเลยเนี่ยนะครับเนาะ เอาครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปบ่าวอิดเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ เบื้องแรกอะขั้นชื่นชอบคลิปบ่าวอิดก็ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวอิดเด้อ ครับสวัสดีครับ